สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูประภาพรศรีลาจันทร์กันอีกแล้วนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับวิชาคณิตศาสตร์นะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็จะขึ้นหน่วยการเรียนรู้ที่ สิบเอ็ด นะคะ แผนภูมิรูปภาพนะคะ แผนภูมิรูปภาพเป็นไงบ้างคะ เคยได้ยินชื่อไหมคะเด็กๆ อ่า เคยได้ยินชื่อใช่ไหมคะ อ่า เราจะไปดูกันเลยค่ะ ไปดูกันเลยว่าแผนภูมิรูปภาพเนี่ยมีตัวชี้วัดอะไรบ้าง อ่ะในหน่วยการเรียนรู้นี้นะคะ จะมีตัวชี้วัดที่นักเรียนต้องรู้อยู่หนึ่งตัวคือ ค สามจุดหนึ่ง ป สองทับหนึ่ง ใช้ข้อมูลจากแผนภูมิรูปภาพในการหาคำตอบของโจทย์ปัญหา เมื่อกำหนดรูปหนึ่งรูปแทน สองหน่วย ห้าหน่วย หรือสิบหน่วยนะคะอ่านักเรียนต้องรู้ตัวชี้วัดนี้นะคะอ่าเมื่อรู้ตัวชี้วัดนี้แล้ว เราก็ไปดูเนื้อหากันเลย อ่าเป็นไงบ้าง แผนภูมิรูปภาพนะคะ ก็เป็นการใช้รูปภาพเนี่ยแสดงจำนวนของสิ่งต่างๆ โดยรูปภาพที่แทนสิ่งเดียวกัน ต้องเป็นรูปภาพที่เหมือนกันนะคะ และมีขนาดเท่ากัน และจำนวนรูปภาพที่อยู่ในแผนภูมิรูปภาพนั้นอาจไม่ใช่จำนวนที่แท้จริงของสิ่งต่างๆ ขึ้นอยู่กับข้อกำหนดในแผนภูมิรูปภาพ ซึ่งอาจกำหนดให้หนึ่งรูปแทน หนึ่งหน่วย สองหน่วย หรือห้าหน่วย หรือสิบหน่วยก็ได้ อ่ะ นักเรียนเข้าใจไหมคะ นักเรียนเข้าใจว่ายังไงบ้างคะ อ่ะสรุปว่าแผนภูมิรูปภาพเนี่ยนะคะ เป็นการใช้รูปภาพแทนจำนวนสิ่งต่างๆนะคะ แทนจำนวนสิ่งต่างๆ โดยการใช้รูปภาพเนี่ยต้องเป็นภาพที่มีขนาดเท่ากันเหมือนกันนะคะจำนวนรูปภาพที่อยู่ในแผนภูมินั้นอาจไม่ใช่จำนวนที่แท้จริงของสิ่งต่างๆก็ได้ เพราะฉะนั้นการที่เราจะ ทำแผนภูมิรูปภาพได้เนี่ยเรา ก็ต้องกำหนดแผนภูมิรูปภาพว่าเรากำหนดหนึ่งรูปเนี่ยแทนจำนวนเท่าไหร่ บางคนกำหนดหนึ่งรูปอาจจะแทนห้า หรือแทนสองหรือแทนสิบ นะคะ เราไม่สามารถที่จะใส่รูปจำนวนจริงลงไปได้ เพราะจำนวนจริงบางทีมีเป็นร้อย ถ้าเราวาดทั้งหมดหนึ่งร้อยรูปเนี่ย พื้นที่เราไม่พอ เราจึงใช้กำหนดแทนเอานะคะ ใช้การแทนเอาว่าหนึ่งรูปเนี่ยแทนจำนวนสองหน่วยห้าหน่วยสิบหน่วยนะคะ แล้วเราค่อยมาบวกกันเพิ่มนะคะอ่ะในแผนภูมิรูปภาพเนี่ยนักเรียนจะต้องทบทวนเกี่ยวกับการนับเพิ่ม ทีละสองทีละห้าทีละสิบยังจำได้ไหมคะ เพราะ เราต้องเอามาใช้ในการเรียนรู้ในแผนภูมิรูปภาพนี้ด้วยนะคะ การนับทีละสองทีละสี่ทีละห้าทีละสิบนะคะอ่าต่อไป อ่ะเรามาดูวิธีการอ่านแผนภูมิรูปภาพนะคะ จะใช้ข้อกำหนดในการหาจำนวนที่แท้จริงของสิ่งต่างๆ และนำข้อมูลจากแผนภูมิรูปภาพไปใช้ในการหาคำตอบนะคะอ่ะวิธีการอ่านแผนภูมิรูปภาพ จะใช้ข้อกำหนดในการหาจำนวนที่แท้จริงของสิ่งต่างๆ และนำข้อมูลจากแผนภูมิรูปภาพไปใช้ในการหาคำตอบนะคะอ่ะเราไปต่อกันเลยนะคะ อ่ะคุณครูมีรูปมาให้นักเรียนดู ซึ่งอยู่ในหนังสือของนักเรียนนั่นแหละค่ะ อยู่ในหนังสือเรียนนะคะอ่ะนักเรียนดูภาพที่คุณครูนำมาให้ดูนะคะ เป็นภาพ ภาพอะไรคะ นักเรียนเห็นภาพอะไรบ้างคะ อ่ะเห็นอะไรบ้าง อ่าเห็นจำนวนนักเรียนชั้นป สอง ใช่ไหมคะ ที่กำลังเล่นเครื่องเล่นอยู่ใช่ไหมคะ มีเครื่องเล่นอะไรบ้างล่ะ มีรถไฟเหาะ ม้าหมุน เรือไวกิ้ง จานบินมหาสนุกนะคะ อ่าเด็กๆในชั้นป สอง เนี่ยเขามาเที่ยวกัน อ่านักเรียนดูตรงนี้ ตรงที่เป็นแผนภูมิที่เป็นรูปคนยืนๆกันเนี่ยเห็นไหมคะ อ่า เห็นไหมคะ เขากำหนดรูปคนไว้ว่าหนึ่งคนเนี่ยแทนจำนวนเด็กนักเรียนสิบคน อ่านี่คือเงื่อนไขข้อกำหนดของแผนภูมิรูปภาพ เราต้องกำหนดให้ชัดเจนเลยว่าหนึ่งคนเนี่ยแทนจำนวนเท่าไหร่บ้าง อ่ะนักเรียนดูรูปภาพเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนเปิดหนังสือของเรียนตามก็ได้นะคะ หน้านี้ดูรูปภาพ อ่ะพอดูภาพเสร็จแล้วเราไป อ่ะเมื่อกี้นักเรียนดูรูปแล้วนักเรียนเป็นไงบ้างคะนักเรียนเห็นอะไรบ้าง อ่ะเรามาดูกันต่อเลยนะคะ จากรูปเมื่อกี้ นักเรียนเห็นอะไรบ้างคะ อ่ะเห็นอะไรบ้างหนึ่งเลยเห็นเครื่องเล่นชนิดต่างๆใช่ไหมคะสองเห็นนักเรียนชั้นป สองกำลังเล่นเครื่องเล่นชนิดต่างๆกันอยู่ใช่ไหมคะ อ่าต่อไปนะคะในสวนสนุกเนี่ยมีเครื่องเล่นชนิดใดบ้างที่นักเรียนเห็น มีอะไรบ้างคะดูหนังสือตามครูเลยนะคะมีอะไรบ้าง มี เรือไวกิ้งมีรถไฟเหาะมีม้าหมุน มีอะไรอีกคะ จานบินมหา สนุกใช่ไหมคะอ่าเก่งมากเลยจากแผนภูมิรูปภาพนี้แสดงอะไรคะแผนภูมิที่เราเห็นเมื่อกี้ แสดงจำนวนอะไรคะ จำนวนนักเรียนชั้นป สอง ใช่ไหมคะที่เล่นเครื่องเล่นชนิดต่างๆซึ่งอยู่ในบนจะอยู่ข้างบนหัวแผนภูมิรูปภาพเลยนะคะ อ่ะจากแผนภูมิรูปภาพ จากแผนภูมิรูปภาพนักเรียนชั้นป สอง เล่นเครื่องเล่นอะไรกันบ้างคะเด็กๆเมื่อกี้ในแผนภูมิมี เครื่องเล่นอยู่สี่ชนิดที่เด็กป สอง เลือกเล่นมีอะไรบ้างคะมีรถไฟเหาะ เรือไวกิ้งม้าหมุนแล้วก็จานบินมหาสนุกใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะจากแผนภูมิเมื่อกี้เราต้องดูส่วนแผนภูมินะคะว่าเด็กป สอง เนี่ยเล่นอะไรบ้างนะคะอ่ะจากรูปภาพ จากรูปภาพเนี่ยคนในแผนภูมิรูปภาพหนึ่งรูปเนี่ยแทนจำนวนเด็กกี่คนคะ อ่าส่วนนี้นะคะจะอยู่ตรง ส่วนที่อยู่ด้าน ล่างสุดของแผนภูมิเลยก็คือหนึ่งรูปเนี่ยเขากำหนดว่าหนึ่งรูปเนี่ยแทนเด็กทั้งหมด สิบคนนะคะสิบคน อ่า สมมุติว่าเรือไว อ่า รถไฟเหาะ มีรูปเด็กอยู่สี่คน มีรูปเด็กอยู่สี่รูป แสดงว่า อ่า รถไฟเหาะเนี่ยมีเด็กเล่นทั้งหมดกี่คนคะนักเรียน สมมุตินะครูสมมุติว่าเรือเอ่อรถไฟเหาะเนี่ยมีรูปคนอยู่สี่คนในแผนภูมิที่เล่น ครูอยากรู้ว่า รถไฟเหาะเนี่ยมีเด็กเล่นทั้งหมดกี่คน นักเรียนก็ต้องมานับใช่ไหมคะเพราะหนึ่งรูปแทนสิบคนใช่ไหม ใช่ไหมคะหนึ่งรูปแทนสิบคนสองรูปก็เท่ากับ เท่าไหร่คะสิบ ยี่สิบ สามรูปเท่ากับสามสิบ สี่รูปเท่ากับสี่สิบเพราะฉะนั้นรถไฟเหาะที่ครูสมมุติขึ้นก็จะมีเด็กเล่นทั้งหมดสี่สิบคนอันนี้อันนี้ ครูสมมุติให้ดูเฉยๆนะคะว่าวิธีการนับหนึ่งรูปแทนจำนวน คน เท่าไหร่ อ่ะอันนี้คือข้อความที่นักเรียนเห็น จากรูปแล้วมาตอบคำถามใช่ไหมคะอ่ะต่อไป วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องแผนภูมิรูปภาพที่กำหนดรูปหนึ่งรูปแทนสองหน่วย หนึ่งรูปแทน สองหน่วยก็คือหนึ่งรูปแทนจำนวน เท่ากับสองคนสองผลสองชิ้นนั่นเองนะคะอ่ะในแผนในเรื่องแรกเรามีจุดประสงค์การเรียนรู้คือ หนึ่ง นักเรียนต้องอ่านและตอบคำถามจากแผนภูมิรูปภาพที่กำหนดรูปหนึ่งรูปแทนสองหน่วยได้ สอง ใช้ข้อมูลจากแผนภูมิรูปภาพในการหาคำตอบของโจทย์ปัญหาเมื่อกำหนดหนึ่งรูปแทนสองหน่วยได้นะคะอ่ะในเรื่องแรกนักเรียนต้องรู้จุดประสงค์ทั้งสองข้อนี้เมื่อรู้เสร็จแล้วเมื่อเรียนจบในเรื่องแรกแล้วนักเรียนต้องสามารถทำได้นะคะอ่ะแผนภูมิรูปภาพที่กำหนดรูปหนึ่งรูปแทนสองหน่วยเป็นยังไงนะเราไปดูกันเลย อ่ะ อ่ะครูมีตัวอย่างแผนภูมิรูปภาพมาให้นะคะ อ่ะแผนภูมิรูปภาพนี้เป็นจำนวนนักเรียนที่ชอบกีฬาแต่ละชนิด กีฬาแต่ละชนิด หนึ่งร้อยคน
หนึ่งร้อยคนนะคะ อ่ะ
โดยคุณครูกำหนดให้รูปกีฬาหนึ่งรูปแทนจำนวนนักเรียนสองคน รูปกีฬาหนึ่งรูปแทนจำนวนนักเรียนสองคน อ่ะมีกีฬาอะไรบ้างล่ะกีฬาที่คุณครูไปสำรวจมามีอยู่ด้วยกันสี่ชนิดคือฟุตบอลบาสเกตบอลวอลเลย์บอลเทนนิสนะคะอ่ะนักเรียนไปดูฟุตบอลก่อนเลยค่ะ จากแผนภูมิรูปภาพนี้ทำให้เราทราบว่าอ่ะ นักเรียนที่ชอบกีฬาฟุตบอลมีทั้งหมดกี่คนคะนักเรียนก็นับลูกฟุตบอลเลยค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดลูกแปดลูกหนึ่งรูปแทนสองคนใช่ไหมคะถ้าแปดรูป จะเป็นจำนวนกี่คนคะเด็กๆอ่าเราก็นับไปทีละสอง สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สี่ สิบ หกอ่าเพราะฉะนั้นเราก็จะรู้แล้วว่านักเรียนที่ชอบกีฬาฟุตบอลเนี่ยมีทั้งหมดสิบหกคนถูกไหมคะอ่าต่อไปเราไปดูนักเรียนที่ชอบบาสเกตบอลบ้างบาสเกตบอลหนึ่ง สอง สามมีรูปกีฬาอยู่สามรูปเท่ากับเด็กกี่คนคะนักเรียน สอง สี่ หกอ่าเท่ากับมีคนชอบเล่นบาสเกตบอล หกคนนะคะอ่าต่อไป วอลเลย์บอลบ้างวอลเลย์บอลเนี่ยมีลูกวอลเลย์บอลอยู่ทั้งหมดห้ารูปหนึ่งรูปแทนจำนวนเด็กสองคนถ้าห้ารูปจะเท่ากับเด็กกี่คนคะเด็กๆ อะไรคะ อ่าจะเท่ากับสิบคนนะคะต่อไปดูเทนนิสบ้างจำนวนนักเรียนที่ชอบเล่นกีฬาเทนนิสมีหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ลูก มีสี่ลูกเท่ากับ แปดคนนะคะแปดคนอ่ะอันนี้คือแผนภูมิรูปภาพแสดงจำนวนนักเรียนที่ชอบกีฬาแต่ละ ชนิดมีเด็กอยู่ทั้งหมดหนึ่งร้อยคนแต่ครูสำรวจมาแล้ว เด็กที่ชอบฟุตบอลบาสเกตบอลวอลเลย์บอลเทนนิสมีจำนวนเท่านี้ส่วนที่เหลือเนี่ย อ่าไม่ชอบกีฬานะคะไม่ชอบกีฬาชนิดนี้เลย ไม่ชอบเล่นกีฬาเลยนะคะ อ่าอันนี้คือการอ่านแผนภูมิรูปภาพที่กำหนดหนึ่งรูปแทนจำนวนสองคนหรือหนึ่งรูปแทนสองหน่วยนั่นเองอ่านักเรียนดูเป็นหรือยังคะดูเป็นหรือยังคะดูไปแล้วนะคะนักเรียนก็ไปดูต่อไปเลย ต่อไปเลยหยิบหนังสือแบบฝึกหัดขึ้นมา อุ้ยโทษค่ะ หยิบหนังสือเรียน หนังสือเรียนนะคะ ไม่ใช่แบบฝึกหัดนะคะ หนังสือเรียนนะคะ
แล้วเปิดหน้าหนึ่งร้อยเก้า
สิบ อ่าเปิดหนังสือเรียน หน้าหนึ่งร้อยเก้าสิบค่ะ จะมีแบบฝึกหัดอยู่ใช่ไหมคะ จ้าเจอหรือยังคะเด็กๆอ่าเจอแล้วนะคะ หน้าหนึ่งร้อยเก้าสิบนะคะ หนังสือเรียนนะลูก ไม่ใช่หนังสือแบบฝึกหัด อ่ะเขาให้นักเรียนตอบคำถามจากแผนภูมิรูปภาพที่เขากำหนดให้นะคะอ่าสำหรับวันนี้แบบฝึกหัด วันนี้ครูให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้าหนึ่งร้อยเก้าสิบ ทำลงในไหนคะ ทำลงในสมุดนะคะอ่าเพราะฉะนั้นเด็กๆหยิบสมุดขึ้นมาเลย หยิบสมุดขึ้นมาแล้วหรือยังคะ อ่า อันดับแรกเลยเขียนอะไรก่อนลูก เขียนวันที่ค่ะ วันนี้ตรงกับวัน จันทร์ที่หนึ่งเดือนอะไรคะ เดือนมีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบ หกสิบเท่าไหร่หกสิบสี่นะคะอ่าเขียนวันที่เสร็จแล้ว อ่านักเรียนอย่าลืมเขียนคำชี้แจงด้วยนะคะคำชี้แจงให้เด็กทำอะไรเขียนด้วยคำชี้แจงให้นักเรียนทำอะไร <coughs> พอเสร็จคำชี้แจงแล้วนักเรียนก็ เริ่มข้อที่หนึ่งเลยไม่ต้องวาดรูปนะคะเขียนโจทย์แล้วเขียนตอบ เสร็จหนึ่งข้อขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยนะคะอ่ะแบบฝึกหัดสำหรับวันนี้นะคะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาดูกันว่าเด็กๆทำถูกหรือทำผิดนะคะจะดูว่าเด็กๆเนี่ยอ่านแผนภูมิรูปภาพหนึ่งรูปแทนจำนวนสองหน่วยได้หรือไม่นะคะอ่าเรียบร้อยแล้วนะคะนักเรียนลงมือทำแบบฝึกหัดได้เลยค่ะอ่าสำหรับวันนี้คุณครูก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันในสัปอ่าในชั่วโมงหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ